ใครกันที่จะสามารถเอาชนะกลิ่นเหม็นได้ ด้วยเทคโนโลยี Clean Fresh จากดาวนี่ที่เข้าจัดการกลิ่นเหม็นอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้ดาวนี่เพื่อเสื้อที่หอมสดชื่นตลอดวัน ลด 33% ถึง 26 สิงหาคมนี้
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์จัดอบรมโครงการแนวทางการจัดสวัสดิการแรงงานและครอบครัวจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายนิเวศ หาญสมุทรเป็นประธานเปิดงาน นายธานี พาเขียวสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานโดยได้รับเกียรติจากนางอุดมรักษ์ สอนสารีรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมร่วมงานที่ห้องประชุมศรีเทพโรงแรมโคสิตฮิลล์อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์การส่งเสริมให้สถานประกอบการจัดสวัสดิการให้กับลูกจ้างเป็นภารกิจของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดซึ่งมีทั้งสวัสดิการที่กฎหมายกำหนดไว้ให้นายจ้างต้องปฏิบัติและสวัสดิการนอกเหนือกฎหมายกำหนดซึ่งการจัดสวัสดิการแรงงานเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยทำให้คุณภาพชีวิตของลูกจ้างและครอบครัวดีขึ้นการจัดสวัสดิการที่ดีทำให้ลูกจ้างมีความรักและความผูกพันต่อนายจ้างเกิดขวัญและกำลังใจในการทำงานลดข้อขัดแย้งและทำให้สถานประกอบกิจการของนายจ้างดำเนินไปอย่างราบรื่นโดยในส่วนของจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นมีสถานประกอบกิจการจำนวน 3,052 แห่งลูกจ้าง 38,250 คนการจัดอบรมโครงการแนวทางการจัดสวัสดิการแรงงานและครอบครัวในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์ดำเนินการอบรมให้ความรู้แก่นายจ้างลูกจ้างและคณะกรรมการสวัสดิการในสถานประกอบกิจการของจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ทราบถึงบทบาทหน้าที่ในการจัดสวัสดิการในสถานประกอบกิจการรูปแบบและวิธีการการจัดสวัสดิการให้ครอบคลุมถึงครอบครัวลูกจ้างและให้สามารถนำแนวคิดนั้นไปปรับใช้ในการจัดสวัสดิการในสถานประกอบกิจการของตนเองเพื่อให้ลูกจ้างและครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยมีนายจ้างลูกจ้างและคณะกรรมการสวัสดิการในสถานประกอบกิจการเข้ารับการอบรมจำนวน300 คน